ค่ะทุกคน Saino Garden นะคะ ก็วันนี้นี่ค่ะ พามาดูกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่ไซปลูกไว้ นี่ก็ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ แต่ว่าเขาดกมากเลยค่ะ ดกจริงๆค่ะ นี่ยังไม่ได้ทำสาวไปนะคะ อันนี้คือกระเจี๊ยบเขียวที่ยังไม่ได้ทำสาว แล้วก็เก็บกินไปหลายรอบมาก เขาก็จะคอยแตกเนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกใหม่ติดใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ นี่โดนแมลงไป ใส่ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีศัตรูพืชนิดนึง มาคอยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ พวกนี้ค่ะ ต้องคอยฉีด น้ำหมักกาแฟบ่อยๆนะคะ อันนี้ใส่ไม่ได้ฉีดไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ก็ทานไม่ทันค่ะ ทานไม่ทัน พอทานไม่ทันคราวนี้ก็เลยปล่อยให้ฝักของเขาแก่นะคะ แก่แบบนี้เลยค่ะ แก่ติดต้นไปเลยนะคะ เพื่อที่จะนำเมล็ดนะคะ เมล็ดของเขาไปเป็นพันธุ์ต่อในการปลูกรอบต่อไปนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไซจะ แกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ยค่ะ ข้างในเมล็ดของเขาแก่แล้วก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถนำไปโรยๆแล้วก็ปลูกใหม่เพาะใหม่ได้เลยนะคะ ต้นกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยค่ะ ก็แม่พันธุ์เขาเป็นยังไงเราปลูกต้นใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเป็นเหมือนแม่พันธุ์นะคะ เขาก็จะดกเขาก็จะเขียวอ่อนอร่อยเหมือนอย่างต้นแม่เขาเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ปลูกไว้ได้ หลายเดือนแล้วนะคะ ประมาณ สี่เดือนได้แล้วค่ะ ก็ต้นเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บรอบนี้ก็จะทำสาวนะคะ ทำสาวเขา การทำสาวก็คือตัดยอดเนี่ยค่ะ ตัดยอดเขาออกแล้วก็รอให้เขาแตกใหม่ เขาก็จะเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่แก่ไป กระเจี๊ยบเป็น เป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแต่ว่าทานได้นานนะคะ เก็บกินได้นานเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นเนาะ ไม้ยืนต้นไม้เลื้อยเนี่ยจะอยู่ได้นาน แต่ถ้าพวกเป็น เป็นผักผักกินใบพวกนี้เอออาจจะอยู่ได้ไม่นานนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห หลายฝักเลยนะคะ นี่เพราะว่าคือกินไม่ทันแล้วใส่กินทานคนเดียวกับลูกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวทาน เดี๋ยวก็จะเก็บไว้ก่อน ไว้เพาะพันธุ์เพิ่มขยายเพิ่ม เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มหมดเลยค่ะ ก็วิธีการเก็บมันก็เนี่ย เตรียมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดค่ะ คือเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะตัดได้ไหม จริงก็หักได้เลยนะคะ แต่ว่ากลัวเดี๋ยว จะกระทบกระเทือน นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ไปแกะเมล็ดออกนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกไว้ค่ะ อยากปลูกเมื่อไหร่ก็นำออกมาปลูกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดู มีกันหลายฝักเลย คงสวิงได้ไม่มาก กรรไกรหักไปแล้ว นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เอาเก็บเลยค่ะ ค่ะทุกคน Saino Green Garden นะคะ ก็วันนี้นี่ค่ะ พามาดูกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่ไซปลูกไว้ นี่ก็ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ แต่ว่าเขาดกมากเลยค่ะ ดกจริงๆค่ะ นี่ยังไม่ได้ทำสาวไปนะคะ อันนี้คือกระเจี๊ยบเขียวที่ยังไม่ได้ทำสาว แล้วก็เก็บกินไปหลายรอบมาก เขาก็จะคอยแตกเนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกใหม่ติดใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ นี่โดนแมลงไป ใส่ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีศัตรูพืชนิดนึง มาคอยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ พวกนี้ค่ะ ต้องคอยฉีด น้ำหมักกาแฟบ่อยๆนะคะอันนี้ใส่ไม่ได้ฉีดไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ก็ทานไม่ทันค่ะ ทานไม่ทัน พอทานไม่ทันคราวนี้ก็เลยปล่อยให้ฝักของเขาแก่นะคะ แก่แบบนี้เลยค่ะ แก่ติดต้นไปเลยนะคะ เพื่อที่จะนำเมล็ดนะคะ เมล็ดของเขาไปเป็นพันธุ์ต่อในการปลูกรอบต่อไปนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไซจะ แกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ยค่ะ ข้างในเมล็ดของเขาแก่แล้วก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถนำไปโรยๆแล้วก็ปลูกใหม่เพาะใหม่ได้เลยนะคะ ต้นกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยค่ะ ก็แม่พันธุ์เขาเป็นยังไงเราปลูกต้นใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเป็นเหมือนแม่พันธุ์นะคะ เขาก็จะดกเขาก็จะเขียวอ่อนอร่อยเหมือนอย่างต้นแม่เขาเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ปลูกไว้ได้ หลายเดือนแล้วนะคะ ประมาณ สี่เดือนได้แล้วค่ะ ก็ต้นเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บรอบนี้ก็จะทำสาวนะคะ ทำสาวเขา การทำสาวก็คือตัดยอดเนี่ยค่ะ ตัดยอดเขาออกแล้วก็รอให้เขาแตกใหม่ เขาก็จะเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่แก่ไป กระเจี๊ยบเป็น เป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแต่ว่าทานได้นานนะคะ เก็บกินได้นานเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นเนาะ ไม้ยืนต้นไม้เลื้อยเนี่ยจะอยู่ได้นาน แต่ถ้าพวกเป็น เป็นผักผักกินใบพวกนี้เอออาจจะอยู่ได้ไม่นานนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห หลายฝักเลยนะคะ นี่เพราะว่าคือกินไม่ทันแล้วใส่กินทานคนเดียวกับลูกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวทาน เดี๋ยวก็จะเก็บไว้ก่อน ไว้เพาะพันธุ์เพิ่มขยายเพิ่ม เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มหมดเลยค่ะ ก็วิธีการเก็บมันก็เนี่ย เตรียมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดค่ะ คือเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะตัดได้ไหม จริงก็หักได้เลยนะคะ แต่ว่ากลัวเดี๋ยว จะกระทบกระเทือน นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ไปแกะเมล็ดออกนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกไว้ค่ะ อยากปลูกเมื่อไหร่ก็นำออกมาปลูกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดู มีกันหลายฝักเลย คงสวิงได้ไม่มาก กรรไกรหักไปแล้ว นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เอาเก็บเลยค่ะ เก็บไปนะคะ เก็บไปให้หมดเลยค่ะ ตรงไหนที่หักได้ก็หักเลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ทำสาวได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาหมดแล้ว กิ่งเขาหมดแล้ว เราก็เก็บฝักเข้าไป นี่นะคะ ทุกคนนี่ได้อีกสามฝักค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หกเจ็ดฝักได้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ ได้เยอะได้เยอะนี่คือ ทำปลูกได้อีกเยอะเลยค่ะ เป็นสวนได้เลยนะคะ เนี่ย นี่เดี๋ยวอีกสองฝักนี้รอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอ รอไปก่อนรอให้เขาแก่ อีกฝักข้างบน นี่อ่อนอยู่นะอันนี้ถ้าไม่ทิ้งก็ไปกินได้ค่ะ ถ้าไม่เก็บไว้ให้แก่ ก็วิธีการทำสาวนะคะ ก็ไม่ได้ยากค่ะ ต้นไหนที่หมดแล้วเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเขาจะไม่แตกแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ คือเขาแก่แล้ว การทำสาวก็คือไล่ลงมาเลยนะคะ ตัดตรงข้อค่ะ ต่ำๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องลงไปชิดถึงชั้นล่างนะคะ แต่ว่าตัดไว้ให้ต่ำๆนิดนึง เหลือไว้สัก สามสี่ ข้อจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ตัดอย่างเงี้ยเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกสาวขึ้นมาใหม่นะคะ อืม แบบนี้แหละค่ะ ส่วนอันไหนที่เขายังมีอยู่ก็ปล่อย อันนี้ต้องรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโต เขาแก่เก็บเมล็ดพันธุ์ไปแล้วก็มาทำสาว อีกทีหนึ่ง อ๋อ เหลือตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็ นี่ค่ะ เก็บไปเลยค่ะ นี่นะคะ เก็บไปเลย นี่ เดี๋ยวมีทางนี้อีกนะคะ ต้นนี้ พอแก่ก็จะทำสาวให้นะคะ นอกจากอย่างนี้แล้ววิธีที่เราจะดูแลต้นกระเจี๊ยบได้อีกนะคะ ก็คือการตัด กิ่งก้านสาขาข้างๆออกนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่เขาใหญ่ๆเหลืองๆแล้วเนี่ย เราตัดออกไปเลยค่ะ ให้ต้นเขาโล่งๆ ให้เขาไป เอานำสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยง เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวค่ะ ตัดออกได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ ให้เขาโล่งๆโปร่งๆ แบบนี้แหละค่ะ เนี่ย อย่างถ้าเราตัดไปแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตก แตกแขนง แตกกิ่งก้านข้างๆขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัดออกนะคะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยใบเขาเยอะเกินไป เราก็ตัดออกได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่มาตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ นี่เขาโดนลมเดี๋ยวต้องมัดใหม่ มัดขึ้นมาใหม่ให้เขาอยู่ข้างบน โดนลมแรงๆแล้วก็จะล้มอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ากิ่งเขายาว นี่อย่างอันเนี้ยเห็นไหมคะ นี่ก็คือกิ่งแขนงที่เขาแตกมาจากต้นแม่นะคะ นี่ต้นใหญ่เห็นไหม ต้นใหญ่ ใหญ่ขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ก็ออกลูกอยู่ข้างบน แล้วก็เขามีกิ่งแขนงตรงนี้ แตกออกมาอีกค่ะ แล้วก็นี่ได้ลูกเห็นไหมคะ ได้ลูกด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวต้องมัดเชือกไว้ อันนี้ก็คือการดูแลนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่กิ่งหนึ่งค่ะ นี่ก็กิ่งแขนงนะคะ ออกมาจากต้นแม่เหมือนกันค่ะ ได้ลูกนะคะ กิ่งแขนง แขนงออกมาจากต้นแม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ นี่กิ่งนี้ค่ะ ออกมา แล้วก็ให้ลูกเนี่ยค่ะ <laughs> นี่ก็กำลังแตกใหม่เห็นไหมคะ แตกใหม่เนี่ยค่ะ แตกใหม่หมดเลยค่ะ ที่เราตัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรา เราตัดได้นะคะ ตัดก้านข้างๆ กิ่งก้านสาขาเขาออกได้ค่ะ แล้วก็รอเขาแตกใหม่ อันนี้นะคะ ตรงยอดก็ปล่อยไว้ไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวใส่จะมัดนิดหนึ่ง มัดหน่อยเพราะว่าล้มค่ะ โดนลมแล้วล้ม นี่นะคะ เวลามัดก็ใช้เชือกปอก็ได้ค่ะ ล้อมล้อมนะคะ ล้อมต้นเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ เขาจะได้ไม่ล้มนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนแล้วก็มัดเชือกนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่ล้มแล้วค่ะ ก็ล้อมเขาไว้อย่างนี้ค่ะ ให้กิ่งเขาไม่ร่วงลงมานะคะ อันนี้เราก็เก็บ จริงๆเนี่ยใบกระเจี๊ยบเนี่ยทานได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเก็บเป็นใบอ่อนๆค่ะ อันนี้เราก็เก็บไว้ตรงนี้นะคะ ทิ้งไว้เศษใบไม้ทิ้งหมักหมักไว้ค่ะ เป็นปุ๋ยให้กับพืชต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใบกระเจี๊ยบเนี่ยทานได้นะคะ แต่เราเลือกตรงที่เป็นยอดอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราเลือกที่เป็นยอดอ่อนๆเลยนะคะ ตรงด้านบนของเขาที่อ่อนๆเนี่ยค่ะ สามารถเอาไปใส่แกงทานได้นะคะ ใบมันก็จะออกสากๆหน่อยค่ะ ถ้าเราไปผัดน้ำมันหอยเลยก็อาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าไปใส่แกงใส่อะไรเงี้ยโอเคเลยนะคะ อร่อยค่ะ ทานได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆแบบนี้เก็บไปทานได้นะคะ ใส่ก็เคยเอาไปทานค่ะ นี่เพี้ยเริ่มมาแล้วนะคะ เพี้ยเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวต้องเตรียมกำจัด ต้องมาฉีดน้ำหมักกาแฟ ที่ใช้ไล่ได้นะคะ กาแฟแล้วก็ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูอะไรนะ ที่เขาเรียกว่า ที่เป็น ขี้เถ้าค่ะ น้ำหมักขี้เถ้า นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ น้ำหมักขี้เถ้าทิ้งไว้คืนหนึ่งนะคะ ให้เขาอ่าเนี่ยค่ะ ตะกอนเขาลงไปนะคะ แล้วก็น้ำเขาจะใสแบบนี้ เราใส่ป๊อกกี้ฉีดได้เลยนะคะ น้ำหมักขี้เถ้าค่ะ ส่วนน้ำหมักกาแฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ป๊อกกี้ฉีดค่ะ ไล่แมลงได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พามาดูเท่านี้นะคะ สำหรับการ เก็บเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบนะคะ ไว้เพื่อที่จะนำเขาไป เพาะต่อในรอบต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ ทำสาวกระเจี๊ยบนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ คือเมล็ดพันธุ์เขาพร้อมแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเขาแก่แล้วค่ะ เป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เก็บค่ะ แกะออกแล้วเก็บใส่ถุงซิปล็อกนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าปลูกได้เยอะ อีกเยอะเลย แค่ฝักเดียวนะคะ นี่คือฝักเดียวค่ะ อันนี้ไส้ก็เอามาหลายฝักเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการเก็บ ผักแก่ๆนะคะ ไว้ทำเมล็ดพันธุ์ปลูกในครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกอีกนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยปลูกออกมาเนี่ย แม่เป็นยังไงลูกก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ได้เหมือนกันไม่มีการกลายพันธุ์นะคะ กระเจี๊ยบนี่ไม่กลายพันธุ์เลยค่ะ นี่ได้เยอะนี่แค่สองฝักนะคะ เห็นไหมคะ สองฝักก็โอ้โหปลูกได้เยอะแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เต็มค่ะ คือเยอะเยอะมากๆเลยค่ะ ไงลูก
คุณออฟอะไรอยู่
อะไร